ในสถานการณ์ที่ลาววิกฤตเรื่องปัญหาเศรษฐกิจเงินเฟ้อของแพงและน้ำยังท่วม แต่แรงงานลาวไปทำงานพิเศษยังได้คำคำนี้จากเจ้านายหรือว่านายจ้างคนไทยนั่นเอง ฟังแล้วน้ำตาไหลเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเนาะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังช่อง YouTube แพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนทุกท่านคะในการที่แบบว่าเจอสถานการณ์น้ำท่วมนะคะบ่ว่าจะเป็นทั้งไทยและลาวนะคะ ก็คือมีคำถามมากมายเนาะจากพ่อแม่พี่น้องนะคะกายกองคือแพรว่าอยากจะมาเล่าความรู้สึกเนาะว่า เป็นหยังทั้งที่อ่า เพิ่นบ่ได้ข้องเกี่ยวอิหยังเลยนะทุกคนแต่ก็ยังมีความห่วงใยนะ มีการถามไถ่เนาะ คือจั่งซี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะแพรว่าสิมาเล่าให้ฟังเนาะคือวันอาทิตย์นะคะ คือบ่แม่นอ่าในช่วงวันหยุดที่สาม สาม สามวันที่ผ่านมานะคะแพรวาก็เลยได้ไปทำงานพิเศษมานะคะ ทุกคนเนาะ คือได้ไปทำงานพิเศษมานี่ค่ะ ได้หนึ่ง หนึ่งพันเนาะ ไปทำงานพิเศษมานะคะ พี่น้องเอ้ยนี่นะคะกายนั้นก็ไม่มีกระเป๋าแบรนด์นะคะ นี่เลย คือตอนที่แพรวาไปทำงานนะคะ ทุกคนคำแรกที่แพรวาได้ฟังเนาะก็คือ เจ้านายที่แพรวาได้ไปทำงานพิเศษนะทุกคนเพิ่นก็จะถามแพรวาว่า น้องแพรวาเป็นยังไงนะทุกคนที่อ่าบ้านน้ำท่วมไหมได้เห็นดูข่าวว่าประเทศลาวน้ำท่วมหลายนะคะ ทุกคนเนาะ อ่าแพรวาก็เลยบอกว่าบ่ค่ะบ่ได้ท่วมบ้านหนูบ่ได้ท่วมแต่ว่าบ่อนอื่นน่ะน้ำท่วมหลาย ก็คือเพิ่นบอกว่าโอ้โหน่าสงสารมากเลยนะเพิ่นว่าทางไทยนะก็ท่วมคือกันเพิ่นว่าเพราะว่า อ่าจะได้ข่าวมาว่าอ่าคือเหตุผลที่ไทยและลาวท่วมนะคะ ทุกคนเพิ่นก็เลยแบบว่าเพิ่นก็เลยเว้าให้แพรวาได้รู้สึกแบบ เออเพิ่นความห่วงใยของเพิ่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนอ่าจังหวัดกาญจนบุรีเนาะแต่ว่าเขามาอยู่ในกรุงเทพนะคะ และอีกคนหนึ่งเนาะก็คืออ่าแม่ของเจ้านายของแพรวานี่แหละก็เป็นคน ขอนแก่นนะทุกคนแต่วันวันวันเสาร์วันอาทิตย์ วันจันทร์เนาะก็วันหยุดยาว และที่นี่หันเพิ่นก็เลยเข้ามากรุงเทพนะทุกคนมาเที่ยวหาลูกสาวเนาะ และพอเห็นหน้านะคะ เห็นหน้าแรกเลยที่เพิ่นถามแพรวาอยู่ลาวน้ำท่วมบ่แลลูกเพิ่นว่าเห็นข่าวว่าน้ำท่วมประเทศลาวหลายขนาดเลยอยู่ทางภาคอีสานก็ท่วมคือกันนะเพิ่นว่า ภาคอีสานหรือว่าอ่าจังหวัดต่างๆของประเทศไทยนะคะ เพราะว่าหลักๆนี่ฝนก็ตกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเหตุผลที่น้ำมันมาไวหรือว่ามากะทันหัน เพราะว่าอ่า เด็กอ่า น้ำมาจากทางจีนเนาะเพิ่นว่าจีนปล่อยน้ำมานะคะทุกคนปล่อยน้ำจากเขื่อนแล้วมันก็เลยระบายบ่ทันแล้วก็เลยน้ำเฮ็ดท่วมหลายภาคเนาะเพราะว่าเอาจริงๆนะพ่อแม่พี่น้องเนาะวันก่อนสองวันนี่คือ อ่าสิมีอ่า ยาคูเนาะที่เพิ่นอยู่ทางเวียงนะคะทุกคนเนาะเพิ่นได้ส่งคลิปวิดีโอมาให้แพรวาเบิ่ง แบบนิดหน่อยนะนะเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นว่าน้ำท่วมแบบน้ำเต็มเลยนะทุกคนเนาะเต็มแบบว่าแม่น้ำโขงเลยเฮาก็จะได้เห็นข่าวเนาะว่าเลยนะคะทุกคนแล้วก็สตูลนะคะปัจจุบันนี้ก็คือน้ำท่วมหลายนะคะอันนี้คือเป็นหยังที่มาเล่าเล่าคือบ่งบอกถึงว่า ถึงจะมีบางท่านนะคะทุกคนที่ว่า อ่าเพิ่นแบบว่า บ่ได้อยู่หรือว่าบ่ได้ให้การช่วยเหลืออิหยังนะคะแต่แพรว่าเชื่อว่าความรู้สึกลึกๆนะคะ ของพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะก็ยังให้การเป็นห่วง เพราะว่านะคะทุกคนเราก็รู้เลยว่าเออแล้วก็นี่เพิ่นก็เลยว่าว่า อ่าก็เลยแบบโอ้โหคือจริงๆอ่ะเพิ่นว่า น้ำจากธรรมชาตินี่เฮาก็เข้าใจอยู่นะคะทุกคนแต่ถ้าหากว่าทางจีนนะคะถ้าพี่ใหญ่จีนของเฮานะคะบ่กักน้ำเนาะบ่กักน้ำไว้นั่นเองนะพ่อแม่พี่น้องและที่นี่ฝนตกระบายบ่ทันแล้วก็ปล่อยมาแบบกะทันหันเลยแม่นบ่ ผลที่จะกระทบนี่กระทบนี่ก็คือทั้งลาวและก็ไทยนะคะทุกคนที่ได้กระทบอันนี้คือบ่งบอกเลยว่าเออ เหมือนกับว่าคล้ายๆเหมือนกับว่าหัวอกเดียวกันนะคะทุกคนก็พอจะเข้าใจกันเนาะ ก็เลยว่าเพิ่นก็ถามถึงความห่วงใยนะคะแพรว่าก็เลยบอกว่าอ่าบ่ได้ท่วมนะคะแต่มีบางที่บางบ่อนนะคะบางสถานที่น้ำท่วมหลายก็คือท่วมแบบมากๆเลยนะคะทุกคนท่วมจนแบบ เขาในนานี่ก็บ่สามารถที่จะ คิดว่าบ่รอดเนาะเอาจริงๆนะอันนี้เลยคิดแบบเออพอแบบฮู้ข่าวแล้วก็แบบ ฮู้ข่าวก็เศร้าใจนะคะทุกคนเนาะทั้งที่แบบว่า ถามว่าความรู้สึกในใดเฮาอยากให้อันนั้นเอาความรู้สึกเนาะในคนลาวนำกันนะคะหรือว่าทางฝั่งไทยอยากให้คนลาวอยากให้คนไทยซอยบ่เอาจริงๆนะคะทุกคนเฮาก็บ่อยากให้ผู้ใดมาซอยที่แบบจริงๆจังๆเพราะว่า ทางไทยก็ท่วมเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นน้ำที่แบบว่ากระทบจากธรรมชาติเนาะและก็บวกกับการที่แบบว่าทางจีนปล่อยเขื่อนลงมานะคะทุกคนคือในข่าวนะคะในบาง TikTok นะใน TikTok อะในบางคลิปก็จะบอกเลยว่าเออ ระวังในเด้อเตือนภัยนะคะลาวไทยเนาะว่าน้ำช่วงนี้ก็จะมีน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำเขื่อนลงมานำนะคะทุกคนเนาะเนื่องจากว่าอยู่ทางฝั่งทางจีนก็คือน้ำท่วมนะคะทุกคนนะคะน้ำท่วม แล้วทีเนี้ยคือทางจีนอ่ะบอกตรงเลยว่าเขาจะกักน้ำไว้อยู่แล้วเนาะทุกคนแต่พอจะกักน้ำไว้อ่ะพอเขาจะปล่อยเขาก็จะปล่อยลงมาทีเดียวเพราะว่ามันไม่ไหวเนาะมันก็จะนี่เลย นี่แหละก็เลยเป็นแบบว่าเออถึงจะ ผ่านไปในระในระยะหนึ่งอาจจะมีบางคอมเมนต์ว่าเออ คนไทยบ่อยากจะซอยเหลือแหละนะทุกคนแต่ก็ยังมีบางท่านเนาะบางคนแพรว่าคิดว่านะคะ ทุกคนอาจจะบ่ถึงขั้นว่า ซอยเหลือแต่ก็ยังมีความห่วงใยลึกๆอยู่ในนั้นแหละนะคะ ทุกคนเนาะในในฐานะที่เพิ่นเป็นคนไทยก็ยังมีความห่วงใยพ่อแม่พี่น้องคนลาวเนาะค่ะทุกคนอาจก็คือพูดง่ายๆก็คืออยู่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะนะคะทุกคนเนาะถ้าว่าจะเข้าไปแทรกแซงหลายก็ สิบ่ได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าเหตุผลที่สิบ่ได้เนาะเราก็รู้ดีอยู่แล้วนะคะ บางท่านก็ พอเขาไปโดยที่แบบว่าอันนี้อิหยังก็ได้รับผลกระทบโดยการกลับมาแบบเว้าให้เพิ่นเสียหายๆนะ อันนี้เราก็เข้าใจนะคะ เข้าใจหัวอกของคนไทยนะคะว่า เราอุตส่าห์ไปช่วยนะทุกคน แต่ว่าสุดท้ายได้กลับไม่มีคำว่า อ่ายกย่องแต่กลับพูดคำว่าประชดประชันแล้วอ่าเสียดสีนะคะ ทุกคนหาว่าเฮานี่ไปเผือกเรื่องของเพิ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นบางท่านนะพี่น้องนะคะบ่ได้เว้าเบิดนะคะบ่ได้เว้ารวมเนาะแต่ที่ออกมาเล่านี่คือแพรว่ากับ อ่าเราให้เห็นถึงน้ำใจของคนไทยนั่นเองนะคะ ทุกคนว่า วินาทีแรกนะคะ ที่เพิ่นมาจากต่างจังหวัดเนาะก็เลยเห็นหน้าแพรวาปุ๊บนะคะ ในฐานะที่แพรวาเป็นคนลาวแม่นบ่เพิ่นก็ได้เอ่ยปากถามว่าแพรวาประเทศลาวน้ำท่วมอ่าบ้านแพรวาน้ำท่วมบ่เป็นจั่งใดแหน่ทั้งบ้านทั้งซองน้ำท่วมหลายบ่เห็นข่าวแหละว่าข่าวน่ะท่วมประเทศลาวนะคะ ทุกคนข่าวน้ำท่วมประเทศลาวท่วมหลายเลยนะคะอิเป็นตาอีตนประชาชนคนลาวเนาะ คือมันจะถามคำนี้นะคะ ทุกคนอันนี้คือ แม่ของเจ้านายเนาะที่มาจากขอนแก่นนะคะ ทุกคน อันนี้คือมาจากขอนแก่นวันเสาร์แต่วันอาทิตย์เนาะแพรวาไปทำงานพิเศษนะคะ ทุกคนคือไปเลย แล้วก็เจ้านายก็คืออยู่หน้าบ้านเนาะแพรวาก็ปั่นจักรยานไป ที่แพรวาได้เงินนี่นะคะ เนี่ยที่ไปทำงานพิเศษเนาะนี่ได้เงินมานี่นะคะ แล้วก็เลยถามว่าแพรวาเป็นยังไงบ้าง พี่ดูข่าวว่าน้ำท่วมลาวอ่ะ น้ำท่วมทางอ่า ในประเทศลาวอ่ะ จังหวัดไหน จังหวัดที่แพรวาอยู่หรือเปล่า บ้านแพรวาน้ำท่วมไหม เป็นยังไง กินอยู่กันยังไงอะไรต่างๆนานา คือวินาทีแรกอะทุกคน เราจะรู้เลย เรามีความแบบดีใจ ดีใจนะคะ ที่คนไทยอะที่ผู้ใหญ่ในไทยเนาะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือว่าบุคคลไหน ก็ยังถามไถ่เรา อันนี้คือจริงๆแล้วทุกคนมันมีความรู้สึกแบบดีใจ แต่บางท่านนะคะ ที่เสพสารข่าวที่เออ เคยไปช่วยเหลือแล้วเจอคำที่ไม่ดีอะไรต่างๆนานาถามว่าแพรวารู้สึกยังไง แพรวารู้สึกว่า อันนั้นเป็นสิทธิของ เอฟ ซี นะคะ เป็นสิทธิของบางท่านที่เราเราเราได้รับการเราไปช่วยเหลือคนแล้วคนกลับมา ว่าในสิ่งที่บ่ดีของเฮานะคะ เป็นแพรวาแพรวาก็รู้สึกน้อยใจเป็นเรื่องธรรมดาทุกคน แต่แพรวาเชื่อว่านะคะ ทุกคนลึกๆในใจของคนไทยก็ยังเป็นห่วงคนลาว ก็อย่างที่ว่าแหละอ่ะห่วงอยู่ห่างอ่ะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนั่นแหละค่ะเนาะทุกคนทุกท่านเนาะ อี พี นี้นะคะน้องแพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้านำเรื่องราวดีๆมาเล่านะคะอย่างไรก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ก็ขอให้อ่า อ่า ทุกคนนะคะที่ได้รับผลกระทบเนาะเรื่องการน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยและลาวหรือว่าทั้งต่างประเทศนะคะขอให้สู้ๆเด้อจะเป็นกำลังแรงใจให้นะคะเพราะว่าแพรวากับเคยผ่านเรื่องราวที่ ถูกน้ำท่วมมาเหมือนกันนะทุกคนเนาะปีที่แบบน้ำท่วมประเทศลาวหนักๆแพรวาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะทุกคนและก็เข้าใจนะถึงขั้นแบบว่า พ่อกับแม่ต้องขึ้นไปอยู่เทิงแบบเทิงโคกพี่พี่ภาษานะคะ ทุกคนแบบขึ้นไปอยู่แบบเทิงคือเถียงนาเลยนะ แบบเป็นห่วงพ่อกับแม่มากๆเลยตอนนั้นโอ้โหแบบ ใจฉลุดจะขาดนะคะแพรวาเข้าใจนะ เข้าใจหัวอกนะ ทุกคนนะคะ ที่ประสบภัยน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นคนไทยนะ ที่ในกรุงเทพเนาะปีอ่าห้าสามนะคะ ทุกคนห้าสามหรือห้าสี่นะถ้าจำบ่ผิดเนาะกันน้ำท่วมแบบโอ้โหหนักเลยตอนนั้นแพรวาก็อยู่ประเทศไทยนะแพรวาทำงานอยู่ที่บางกอกน้อยนะคะ ทุกคนโอ้โหน้ำทะลักเข้าคลองบางกอกน้อยแบบ โอ้โหแบบ แบบ <laughs> แบบไม่แบบว่า ยิ่งกว่าหนังฮอลลีวูดอะทุกคนคือแบบทะลักแบบบุ้มเข้ามาแบบ โอ้โห แบบนั่นเลยคุณรู้สึกนะคะ แบบเออ ต่างคนต่างเอาใจช่วยกันเด้อจ้าเนาะจังไดก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้าขอบคุณในหลายๆเด้อที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากดูแลเบิ่งแยงสุขภาพซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะรับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ